แหงคือฮ้อนเนาะบาดนี้
จะได้ไปแบกรับภิกขุมาจากป่าบ่บัดนึง
นะ แดดฮ้อนบ่
แม่นครับ รับภิกขุฝากตามต่อเด้อของปู่นะครับ รับภิกขุเพิ่นให้มาแล้วงวดที่แล้วก็ถืออยู่ครับ งวดที่แล้วให้เพิ่นให้จังซี่เนาะ
อืม
ห้า
ห้า
งวดที่แล้วเนาะ ห้าแล้วก็ สอง แล้วก็ หก เพิ่นให้จังซี่ วันนี้ ขันน้ำมนต์นี่ พิมพ์รอก่อน แต่ว่า โทรไปหาปู่ปู่ให้ฝัน
ค่ะ
ปู่ให้ฝันมาก่อนครับสองตัวเม็ดเดียว
ตัวใดล่ะ
ฮะ บอกก่อนเนาะ
บอกเลยตัว
อืม
เอาเบิ่งนิ้วเบิ่งมือคือเก่าเด้อ เอาเบิ่งดีๆพี่น้องบาทนี่
สังเกตมือ
สาม นี่ครับนี่
สอง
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 สอง บาทนี่ เฮ้ย
เก้า
เก้า
29
สองเก้าสอง
29
สองเก้า
เก้า
เก้า
รับภิกขุ
ตัวเดียวอันนี้คือฝันปู่ นี่ได้มาแล้วล่ะ แต่ว่ากระจดมามันอยู่ในโทรศัพท์ ส่วนที่เพิ่นจะให้สามตัวหางเดียวนั้น หลังวันพระใหญ่นี่แหละ
อืม
ผมจะเอามาให้ต่อสำหรับตัวนั้น
ครับ
เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อน
มันฮ้อนแดด
อืมเออ
อืม
9229
อิหยังน่ะ
นี่ดิ
29กลับน้ำเป็นบ่ค่ะ
รับภิกขุ
กลับให้แล้ว แต่ว่าปกติแล้วเพิ่นก็ให้แค่สองตัว
ครับ
สามตัวหางเดียว แต่อันนี้ฝันโทรไปถามปู่
ขอให้